โอเคครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการอัพเวลตัวละครนะครับ พูดถึงบ้านคุกกี้กันนะครับ ว่าบ้านคุกกี้นะครับ ควรจะอัพเลเวลไหนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมขึ้นปราสาทเลเวล10นะครับ บ้านคุกกี้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 28 หลังแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับบ้านคุกกี้ของผมเลเวล8แล้วนะครับ ถามว่าเลเวล8คุ้มไหมครับ ก็เลเวล8นะครับ ก็จะรับทุกๆ4ชั่วโมงนะครับ จะได้รับ 76 นะครับ เป็นลูกกวาดนะ ลูกกวาด 76 นะครับ ถ้าเราขึ้นเลเวล9นะครับ ก็ มันจะได้ลูกกวาดนะครับ 112 ลูกกวาดนะครับ ผมแนะนำนะครับว่า ถ้ามีงบนะครับ ควรอัพเลเวล8ให้หมดก่อนนะครับ ส่วนไอ้พวกบ้าน Kingdom Pass นี่คือ ไม่สมควรอัพนะครับ คือมันจะได้ลูกกวาดน้อยนะครับ เน้นในอัพนี่ครับ เน้นในอัพบ้านคุกกี้ดีกว่านะครับ แนะนำนะครับว่าให้อัพ เลเวล8นะครับ ก็ ถ้า ตก4ชั่วโมงนะครับ เราจะได้ 72 ลูกกวาดต่อหลังนะครับ ก็ลงคูณไป 28 นะครับ ก็ได้ประมาณ 1,600 นะครับ ถึง 1,700 นะครับ ลูกกวาดนะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ สำหรับอัพคุกกี้นะครับตอนนี้นะครับ ก็ เมื่อก่อนนะผมก็อัพมั่วนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ไปเน้นอัพ คุกกี้ให้เต็มๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เน้นปั้นเป็นข้าวลายนะ ก็ กำลังจะ อัพบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ บ้านผมเวล7เวล8นะครับ ก็ พยายามทำไม่ถึงเลเวล8นะครับ โอเคก็ แนะนำนะครับสำหรับใครนะครับอยากได้ เวลนะครับ ตัวละครเยอะๆนะครับ ก็แนะนำนะครับให้อัพ บ้านเลเวล8นะครับ แต่ถ้าใครมีงบนะครับ ก็นี่ ก็อัพถึงบ้านเลเวล9ได้นะครับ แต่บ้านเลเวล9นี้มันใช้เวลา6ชั่วโมงนะครับ ในการ ผลิตนะครับ ลูกกวาดคูณ1112นะครับ ก็6ชั่วโมงก็เราก็ตื่นนอนมาพอดีนะ แต่สำหรับผมคิดว่า ทุกๆ4ชั่วโมงผมว่าก็โอเคนะ เข้ามาเล่นเกมมารับของทุกๆ4ชั่วโมงนะ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ผมว่า6ชั่วโมงมันก็นานไปนะ แล้วก็แต่วัตถุดิบ ขึ้นเลเวล9ผมว่าหาให้นะครับ มีสบู่แล้วก็ เป็นเสานะ ผมว่าหาง่ายกว่าวัตถุดิบขึ้นเลเวล8นะครับ วัตถุดิบขึ้นเลเวล8ต้องหาเข็มทิศนะครับ ผมว่ามันยากกว่านะ แต่ ผมคิดว่านะ ถ้า เอาดีๆให้อัพถึงเลเวล8ก่อนนะครับ ถ้ามีงบเหลือก็ขึ้นเลเวล9นะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็มาพูดถึงการอัพเลเวลตัวละครนะ ส่วน สายเติมนะครับ มันก็มีแพ็คขายอยู่นะผมว่ามันก็แพงอยู่นะ แพ็คของมันอะ ก็ นี่อะ 1,600 นี่ก็ได้เท่าไหร่เนี่ย ค่าประสบการณ์ 580,000ก็ได้ตัวละครเกือบๆ50อะเลเวลอะ40กว่า แต่ <laughs> ผม เน้นเติมเป็น Kingdom Pass ก็พอนะครับก็ ผมก็เติมนะเนี่ยก็เติมเนี่ยบ้าน Kingdom Pass ผมก็มีเนี่ย3หลังเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เติมนิดเติมหน่อยก็ถือว่า เติมสนับสนุนเกมนะครับสนับสนุนผู้พัฒนานะครับให้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ